ทุกคนครับ ทุกคนคิดว่าดาบกุหลาบนี่เหมาะกับชุดอะไรนะฮะ สำหรับผมนะ ผมว่ามันเหมาะกับชุดสีดำหรือแดงนะครับผม ซึ่งแน่เด็กน้อยผมอยากได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดอยู่แล้วแน่นอนนะครับผม เป็นการเซอร์ไพรส์นะครับผม แต่ว่าวันนี้ก็จะมาสุ่มด้วยนะ สุ่มไข่หนึ่งร้อยฟองนะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็เติมแป๊บนะฮะ เพราะว่าเติมแล้วมันน่าจะได้ประมาณ สองพัน เพชรมั้งนะ เดี๋ยวผมเติมแป๊บนะฮะ รวมค่าเจ็บตัววันนี้ก็น่าจะโดนประมาณสามร้อยห้าสิบกว่านะ เอ้ย พันเก้าร้อย เพชร สุดยอด แน่ อ่ะ รับไป ว้า ชุดสีขาวเหรอ เออ ถ้าชุดสีขาวเดี๋ยวมารับดาบนะฮะ นี่จ้ะ ดาบจ๋า นี่ สำหรับตัวผู้ชายผมดูแล้วนะ แต่ว่ามันเป็นดาบสีฟ้า มันไม่เหมือนกัน ไม่รู้ทำไม เออ ถ้ามันเหมือนกันนี่ผมก็น่าจะเติมตัวผู้ชายของผมแล้วนะ ไป เป้าหมายเรา อย่างนี้ เป้าหมายเราอยู่ไม่ไกล สองหมื่น เอ้ย สองพันเพชร โอ้โห นะ สองหมื่นนี่สุดยอด มา ชุดนี้แหละที่ผมว่า มันน่าจะเข้ากับดาบที่สุดนะ ที่ผมว่านะ ผมคิดเอง วันนี้แน่นอนฮะ เปิดจนเพชรหมดนะครับผม เราจะเปิดเรื่อยๆเลย ทีละสาม ทีละห้า หรืออะไรแล้วแต่ เปิดไปเรื่อยๆเลยไป เปิดไป ซื้อไป เปิดไป อืม มา จัดไปเรื่อยๆ
ครับ อ่ะ มา อืมทุกคนว่าผมเกลือไหมผมว่าเกลือแน่นอนอะอย่างวันเนี้ยยังไงก็ต้องเกลือโอ้โห มันเค็มจริงๆนะอืมเค็มมากไม่ได้เปิดนาน มา อือไม่ได้เลยเลยเหรอจริงๆเนี่ยขอรองเท้าได้นะรองเท้าอะ
รองเท้านี่ยังดีนะ ถ้ารองเท้าออกมาก่อนนี่ยังดีนะ อ่ะ สิบสี่ อ่ะ โชเดะ เอ้ย รองเท้ามาแล้วนะฮะ ชุดมา
เหลือพันสามว่ะเหลือพันสามเพชรนะฮะ อืมอ่ะเปิดทีละสิบแปดเลยอ่ะ เออเออชุดมาชุดมาชุดโอ้โหชุดไม่ไม่ออกเออชิบหายแล้วถ้าผมเกลือนี่ชิบหายเลยนะฮะไม่เอาหน้าเปิดทีละสามนั่นอ่ะ ชุดมาชุดมาชุดมาเถอะชุดมาเถอะชุดมาเถอะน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 ะจ้านะจ้า ชุดอยู่ไหนจ้าชุดอยู่ไหนโอ้โหเหลือแปดร้อยสิบเพชร อ่ะไปอ่ะเปิดไปมั่วนะฮะตอนนี้โอ้โหรองเท้าสองอัน เอ้ยรองเท้า
ชุดมา ชุด โอ้ย เดี๋ยวผมได้รองเท้าสองคู่ เดี๋ยวชุด
เอ้ยชุด เหลืออะไรวะสี่ร้อยห้าสิบเป็นเท่าไหร่วะชิบหายละเหลือยี่สิบกว่าฟองมั้ง เดี๋ยวนะ ผมเปิดทีละอ่ะสามอ่ะหกเลยแล้วกันอ่ะ ชุดมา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 โอ้ชุดไม่ออกเออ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 ชุดไม่ออก เออ แมวหน้าแมวหน้าแอดมิน โอ้โห มันเกลือเกินไปละมันไม่ใช่มันไม่ใช่ละ โอ้โหผมออก ชุดไม่ออกจริงนี่ ฮัลโหลฮัลโหลชุดไม่ออกจริงนี่ชุดไม่ออกจริงนี่ ไม่เอานะ เฮ้ย
ฟองสุดท้ายแล้วนะฮะ โอ้โห ชุดแม่งไม่ออกว่ะ บ้าไปแล้วนะฮะ นะจบแล้วครับผมทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ชอบกดไลค์นะ คอมเมนต์พูดคุยได้ครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้านี้ ทุกคนครับ คือ ตอนผมปิดคลิปแล้วนะ แล้วผมก็เพิ่งมาสังเกตเห็นว่ามันมีร้านค้าลึกลับนะฮะ แม่งเนียนจนแบบผมมองไม่เห็นเลยนะเว้ย แล้วก็ตามที่เห็นนะฮะ มันเป็นชุดสีดำเว้ยทุกคน หกร้อยเก้าสิบเก้าเพชร แล้วมันก็เป็นชุดที่สวย ผมใช้คำว่าสวยเลยนะฮะ น่ารักด้วย มันแบบดำม่วงอะ ที่ผมชอบเลยดำม่วงนะฮะ แล้วมันคือแบบ อืม ถ้าผมเห็นอันนี้ตั้งแต่แรกนะ ผมซื้อไปแล้ว ผมไม่ไปเปิดไข่หรอกนะฮะ เออ ร้อยกว่าฟองไม่ได้ แต่ว่าอันนี้ หกเก้าเก้าบาท เอ้ย หกเก้าเก้าเพชร ได้ชุดนะฮะ เอาไงดี เอายังไงดีทุกคน คือมันอาจจะไม่มีขายอ่ะ หมายถึงมันจะแบบอาจจะไม่เปิดขายแล้วอ่ะ คือมันเป็นช่วงเนี้ยใช่ไหม เนี่ยมันบอกว่าของขวัญพิเศษสำหรับวันฮาโลวีน ก็คือถ้าไม่ซื้อตอนนี้จะไม่มีอีกแล้วใช่ไหม เอาไงดีอะทุกคน เอ้ย เซอร์ไพรส์อะ เติมเพิ่มมา จัดไปนะฮะ ผมเติมแป๊บนะครับผม มา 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 เฮือ โดนไปอีกร้อยกว่าบาทนะฮะ เกือบสองร้อยนะ สรุปแล้วค่าเสียหายวันนี้ก็โดนไปประมาณเกือบห้าร้อยมั้ง ไม่ก็ห้าร้อยกว่านะฮะ เอ้ย อ่ะ จัดไป เออ มา ไหน ไหนจ๊ะ ไหนจ๊ะ ชุดเดทใช่ไหม อ่า งอ น่ารักนะครับผม ชุดบน ทรงผม ทรงผม ทรงผมอยู่ไหน เออ รองเท้า สีดำ ใส่รองเท้าไหนดีนะฮะ อ้าว มันเหมือนกันนี่หว่า กุหลาบม่วง ลึกลับ ใส่ลึกลับดีกว่านะฮะ อ่ะ เหลืออยู่ร้อยห้าสิบเอ็ดเพชร
มาผมอยากรู้ไปให้สุด ไปให้สุดแล้วหยุดที่เกลือนะฮะ มา มา ก็มาดิครับ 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 ชุด ชุดก็มาดิครับ ชุดมาเถอะครับ <laughs> เอ้ย
อ่ะ สามลูกสุดท้ายแล้ว โป๊ะ เรียบร้อยนะ อย่างเกลือเลยนะครับผม อ่ะ ก็ได้แค่นี้ก็พอละ อืม ค่าเสียหายนะฮะ โอ้โห ตูดหมึกเอ้ย แพงแพงนะฮะ วันนี้ไม่เป็นไรนะผม สบายนะฮะ เออ ไปละ